อ่ะ แอดมินโท โทนี่แอดมินโทนี่ เนี่ยแอดมินมากันแล้วเนี่ย
ชุดนอนนี่แบบ เข้ากับพี่หมีมากเลยนะ ชุดนอนแต่ไม่ได้นอนใช่ไหม
เมื่อวานแอดมินทิ้งอาจารย์ไม่ได้ทิ้งจ้า ไม่ได้ทิ้งจ้า
ไม่ทิ้งจ้าพอดีหิวข้าว
ไม่ได้ทิ้งจ้าแค่ไปกินข้าวกันเฉย
งานบ่นฉ่ำเลย
ๆไม่ได้ทิ้งจ้าแต่ไม่มีใครอยู่ <laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วยจ้า
ตรงที่อาจารย์จะ มาจากที่สองสะพานสะพาน
แต่คนมันหิวอะนะ
สะพาน ไว้ใช่ไหมครับ
สะพานนี้ไง
อ๋อเพราะสะพานมีสองอัน
เอ้ยเราเราไปสะพานสองอะ
สะพาน รอบสะพานปราการ
เราไปสะพานสองใช่ไหมแต่อาจารย์บอกแบ่งแบ่งคนละครึ่งใช่ไหม เมื่อวานเนี่ยใช่ป่ะที่อาจารย์พูดอะ ว่าจะมาตรงนี้ด้วยตรงนู้นด้วยใช่ป่ะ
หลักๆอาจารย์บอกว่า
เดิน เดินสองเดินสองสะพานเนาะ
สองจุดนี้ใกล้ๆก่อนใช่
เออเออเออ
แบ่งเป็นสองจุด
อาจจะต้องอาจจะต้องแบ่งน้ำพริกสองสองฝั่งอะ
เพราะว่าพระท่านจะเดินมาจากจุดสะพานแรกก็คือลำปากการก่อน
สองสะพาน ใช่ครับ
แล้วก็อาจารย์อาจจะมองไปตรงนู้น ด้านหลัง ของสะพาน แล้วไปจุดจุดนี้
ตีห้าตีห้าครึ่งใช่ป่ะแต่เมื่อวานเห็นพี่แฟร์บอกหกโมง
ทำอะไรคะ
กินข้าวอ่ะ
อืม
หกโมงครึ่ง
เขาอาหารเปิดหกโมงครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอ มันจะทันไหมใส่บาตรตั้งเจ็ดโมง
กลับมาค่อยทาน
ไม่จะกินก่อน
กินก่อนก็ต้องรอหกโมงครึ่งไม่งั้นก็ถ้า
เออ
หกโมงสิบห้าแต่หกโมงเนี่ยไม่ได้แน่
เออ
ประมาณหกโมงสิบห้าได้
ๆไม่ได้ ไม่ได้แจ้งเรื่องอาหารไว้แน่เลย
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า หกโมงนี้ต้องเสีย
อืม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  ครับ ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งหกโมงสิบห้า ฮะ กินได้ กินได้
เขาให้เขาให้เกี่ยวกับที่นี่
เอาวอไหม
ไม่เป็นอะไรครับ
วอ
ผมอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว
อยู่ใกล้
ก็ห้ามกินเยอะนะไม่ได้พักที่นี่
ๆไม่หรอกเอามาเผื่อเฉย
สวัสดีครับ ทำไมไม่มานอนนี่อะฟิล์มเมื่อคืน
คอนโดอยู่ใกล้ๆคนอื่นมาไกลๆหน่อย
เหรอ จะได้มากินแล้วทำไมมากินไม่มากินข้าวเมื่อคืน
ที่นอน
ชาโบ
ยังยังกลับมาไม่ถึงครับพอดีเอาของไปให้น้องสาว
เหรอ เออ
แล้วถ้าอยู่ใกล้ๆก็มา
เมื่อคืนนี้ผม
มาตีอะไร
เลิก ผมเลิกงานเที่ยงคืนมาถึงโรงแรมประมาณตีสองครับ
อืม ช่วยบอกการรับตั๋วอีกรอบหนึ่ง รับตั๋วก็ เคาน์เตอร์หนึ่งก่อนเก้าโมงครึ่ง คนที่เอารถมานะ ก่อนเก้าโมงครึ่งเคาน์เตอร์หนึ่งขับรถเข้าไปเลยไปบอกเขา ฟรี แต่ว่าคนที่เอารถมาเองต้องลงทะเบียนนะเพื่อแจ้งเขา ต้องลงทะเบียนที่ในกลุ่มใหญ่อะ แต่บัตรเข้าฟรีเนี่ยเข้าไปเอาได้เลยเคาน์เตอร์หนึ่ง
เขามี ปิดจำกัดรับบัตร
ทุกทีจะเดินอยู่ข้างในเนาะ
เขามีปิดจำกัดรับบัตรด้วย
ทุกทีจะเดินอยู่ข้างในเดินให้ดูนู่นดูนี่วันนี้มานอนโรงแรมจ้ะ
สำหรับคนที่บอกมา คนตื่นตามมาลงทะเบียน
ตอนตอนที่ผมเดินมาแค่
สำหรับวันนี้ไม่มาถึงเลย
คนตื่นธรรมเราก็จะมีสะพานสะพานที่สอง เขาก็เริ่มเอาของจากคนโดยสารออกมา
ประตูเปิดแล้วใช่ไหม
ฝั่งฝั่งนู้นเปิดแล้วแต่ฝั่งใกล้ๆเรายังไม่เปิดครับ
ใกล้เราคือประตูวชิรปราการ แต่แต่ตรงนี้เขาติดป้ายเอาไว้ว่าคนตื่น
เดี๋ยวกินข้าวกันตรงเดี๋ยวกินข้าวกันตรงนี้
แสดงว่าเขาจะเอาให้คนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวกินข้าวกันตรงนี้ให้หมดเลยนะ กินข้าวกันตรงนี้ให้หมดเลย
แต่บางคนก็กลัวคน
เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับคนเอา
ก็ยังไม่เปิด
เพราะว่าประตูนี้มันแคบแล้วก็ไม่ได้มีป้ายติด
เดี๋ยวก็มีคูปอง
เออมีคูปอง
เขามีคูปองให้เดี๋ยวน้องแหลมเดี๋ยวน้องแหลม
ใช่เผื่อเผื่อเผื่อคนมันขาดไง
เดี๋ยวน้องแหลม
เอ้ยเผื่อคนมันมากกว่า
แต่จริงๆแล้วมีทั้งหมดสี่จุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่จุดจุดประตูการที่สองเขาจะมี
เออเออใจเย็นใจเย็นมามานั่งด้วยกันมามานั่งด้วยกันมา
เขาติดป้ายไว้คืออยู่ตรงนู้น แต่ตรงนี้เขาไม่ได้ติดใกล้ๆนะก็
นั่งด้วยกันมา
ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าตรงนี้โดยกว้าง
ถ้าไปเองต้องไปรับบัตรอะไรไหมคะ รับบัตรอะไรอ่ะ อ๋อสวัสดีครับ
คนด้วยนะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ โอ้แขกเริ่มมาผมไปอาบน้ำก่อนดีกว่าวะ แขกเริ่มมาแล้ว นะแค่นี้ก่อนอาบน้ำก่อน
ไม่อาบน้ำยัง
ยังไปก่อนเลยก็ได้ เปิดหกโมงครึ่งถามแล้วถามอีก แต่ไม่เป็นไรหรอกแอดมินเต็มแล้วข้างล่าง สวัสดีครับ เมื่อคืนเมื่อคืนกินชาบูอร่อยไหม อร่อยสิครับชาบูบูตึง เดี๋ยวร้องเพลงกัน ชาบูบูตึง วันนี้ไปไหนไม่ได้ไปไหนอะจ๊ะ อยู่เมืองโบราณนี่แหละจ้ะ ใช้ไปไหนละจ๊ะ ตื่นตื่นกันมาทำอะไรเนี่ย เช้าเช้าอืม ตีห้าครึ่ง
โทษทีพี่
อ่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแอดมินอยู่ข้างล่างเต็มเลยเนี่ย
แล้วร้องไม้ต่อได้
นักร้องเสียงเพี้ยน เอฟชุดนอนว่าสั้นสายสุดานอนกับใครอ่ะเดี๋ยวไปหาสายสุดาที่ห้องดีกว่า ห้องเบอร์อะไร อ่าน
สี่ห้าชั่วโมงเหรอ
อืม ไม่นี่ลุกไปวางแอร์
ส้มอยู่ห้องอะไรส้ม
หนาวโว้ย
แล้วเมื่อคืนใครเปิดแรงที่หายเลยวะ
ไม่ได้ทำอะไรกับแอร์เลยนะ
อาบน้ำแต่งตัวแล้วค่ะสองหนึ่งแปด
เหรอ อ๋อมันเหมือนมันมันพอมันนิ่งแล้วมันก็ที่นี่นะ
สองหนึ่งแปดครับเปิดประตูเลยเดี๋ยวเข้าไปหาเข้าเข้าไปรอเลยเดี๋ยวไปไล่ที่ห้อง
เย็นเย็น
อ้นอยู่ไหนอ้นห้องไหน อ้นห้องไหนบิ๊กห้องไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ คำยันไว้ก่อน มีดีเบตปู่มุนี ดีเบตตรงไหนก่อน จำหนูได้เปล่าจินดาพรคนตื่นแมวเหรอ ไม่รู้อ่ะไปอาบน้ำดีกว่า ตั้งไว้นี่เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่ แค่นี้ก่อนคนมันน้อยเกินอ่ะเกลียดไลฟ์แล้ว เดี๋ยวไปแจ้งข่าวเขาก่อน อย่าไปเยี่ยมเยียนเพื่อนน้องๆในกลุ่มกัน
จะเอ๋
แต่กันยัง
โอ้ยนายการ์ตูน
พี่หมี
นายการ์ตูน
บุกมาห้องสาวๆ
แสนน่ารัก
สวัสดีครับ
เพิ่งตื่น
นี่ ส้มเช้ง
บุกยันห้องเลยที่นอนนุ่มมากนอนไม่อยากลุกเลย
ที่ เตียงดูดวิญญาณ เสียงมาสะท้อน มาถึงกันกี่โมงเนี่ย
เที่ยงคืนค่ะพี่หมีรถเพิ่งประกอบเสร็จเอาแอร์
อ่า หกโมงครึ่งนะกินข้าว
อ่า
ครับผม
โอเค บุกบุกบุกห้องแอดมิน ห้องแอดมินสาว ไปอาบน้ำด้วยพาโดนจันด่า เจอกันว่า สายแล้ว
ไม่อยู่จ้า ไม่ได้ อุตส่าห์เฉย
เปิดประตูหน่อย
ไม่มีจ้ามันไม่ได้ล็อกนี่
อ้าวเหรอ
ห้าปี
โอ้
แล้วแหลมแอมแหลมโป๊ะ
แต่พี่ระวังช่องปิวนะ
เออ
ผมช่วยไม่ได้นะพี่
ไปอาบน้ำ
แอปแหลมโชว์นม
แอมแหลมโชนม
โจ
นมเย็น
นมเย็น นมจากเต้า
แล้วไม่ได้นมไม่เย็นจริงไม่แอร์มันหนาว
เออ พี่หมีสายชาร์จ ไม่ชาร์จแล้ว
จ้าดู
ชาร์จไปก่อน
แหมหัวเราะกันใหญ่พวกนี้ชอบใจกันใหญ่
นี่ก็แบบ
เห็นผู้ชายถอดเสื้อชอบใจกันใหญ่ดีด้ากันใหญ่
เออ
ดีด้ากันใหญ่เลยนะ เห็นหนุ่มๆไม่ได้นะพวกนี้ ดีด้ากันใหญ่ เดี๋ยวข้าวสุกไม่ทันหนูไปละอะไรอ่ะ อืม อาหารตาอาหารเช้า อะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่มาอะไรกันอ่ะ พี่มาอะไรให้เข้าใจในกันหน่อยสิ ดูก่อนจะดึงใครขึ้นมาดี ขึ้นมาสนทนาธรรมยามเช้า ไปเตรียมอาหารใส่บาตรค่ะอ๋อ พี่หมีดูในตู้เย็นดูอะไรในตู้เย็น ในตู้เย็นอะไรอีกอ่ะ มีอะไรในตู้เย็น
มีขนมไง
โอ้ my god
พี่แอร์ป่ะ
ไฮเนเก้น เฮ้ยเดี๋ยวบินปะวะมีไฮเนเก้น
บินพี่
บินเหรอ
บินดิอ้าวให้เบียร์
ส้มนี่หาเรื่องอีกแล้วให้ดูให้บินอีกแล้ว
เมื่อคืนไปเอาขนมมาห้องห้องพี่แอร์
หาเรื่องให้บินอ่ะ
แกลืมนะ
มีถุงยางเปล่าวะ <laughs> โรงแรมแบบนี้ไม่มีถุงยาง วันนั้นพาน้องไปนอนโรงแรมมีถุงยางเฉย สักจิบว่าสั้น สักจิบว่าสั้น ให้ค่อยฟังเสียงอาจารย์นะอาจารย์ตื่นยังอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนดูน้อยจังเลยอ่ะ ร้อยกว่าคนเอง กำลังจะเดินทางไป เขายังไม่ตื่นใช่ไหม น่าจะยังไม่ตื่นกัน อืม เธออาบน้ำยัง
ยัง ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ในตู้เย็นมีอะไรบ้างคะใน
มีเบียร์มีเบียร์ ไหนอ้อนอ่ะ
ฮะ
อ้อนอ่ะ
มาเล่นเฉย
อ้อนไหนอ้อน
สองหนึ่งสี่
ตื่นกันยัง หกโมงครึ่งนะ ไม่ได้กราบอาจารย์ วันนี้จ้ะ
สัมภาษณ์หนู สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ้อนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้อนอยู่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำใครนะพี่
อ้อน
อยู่ในห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำ
ตื่นกันได้แล้วเฮ้ย
พี่อาบน้ำเหรอ เสร็จแล้ว
อ้าวนี่ก็หา หาเปิดประตูไว้ด้วยอย่านี่เสียงดัง สวัสดีตอนเช้าครับ อ่าวิธีอย่างนี้ เธอไปอาบน้ำได้แล้ว
ไปเจงเอาไปอาบน้ำได้แล้วจ้า
ไป
อุ้ยพี่ชุดชุดนอนก็ลายน้องหมาด้วยน่ะ
เอ็กต่อเอ็กต่อ
น่ารักอ่ะ
เห็นประจำเลยชุดนอนน้องหมาไลฟ์
ชุดน่ารักมากเลย
คนมาเยอะแล้วนะข้างล่างเนี่ยอาจารย์ยังไม่ตื่นจ้า
นี่จ้า นี่จ้ามีสองยี่ห้อด้วยจ้า
นี่สองยี่ห้อมาสั้น
อาจารย์ยังไม่ตื่นจริงเหรอ
ตื่นแล้วไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเดี๋ยวโดน